สามราศีที่พ้นเรื่องหนักใจ เตรียมรับความสบายใจครั้งใหญ่ ได้แก่ ราศีพฤษภ ช่วงนี้เหมือนถอนหายใจได้ยาวๆ เรื่องสะสมในใจเริ่มคลี่คลาย ปัญหาการงานหรือคนรอบตัวที่ทำให้หนักใจกำลังจบลง เหลือไว้แต่ความสบายใจและเส้นทางใหม่ที่เบากว่าเดิม ราศีตุล หลายอย่างที่เคยไม่แน่นอนกำลังมีคำตอบ การเงินเริ่มเข้าที่ ความรักดีขึ้น ความเครียดลดลงทีละนิด คุณจะมีโอกาสจัดระเบียบชีวิตให้ลงตัวมากขึ้น ราศีมีน สิ่งที่เคยทำให้จิตใจอ่อนไหวหรือกังวลกำลังออกจากชีวิตไป ความสัมพันธ์ดีขึ้น การงานเข้ารูปมากขึ้น และคุณจะรู้สึกชัดเจนว่าตัวเองเริ่มยืนได้อย่างมั่นคงกว่าเดิม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดดวงดีๆ ในคลิปต่อไป